องสิพามากินข้าวแล้วบัดนี้เฮ้อหิวข้าวแล้วบัดนี้ กินข้าวเที่ยงแล้วครับ ห้วยทุ่งลาบเป็ด อืมห้วยทุ่งลาบเป็ด ร้านอยู่ระหว่าง สิฮอดบ้านโพนสิฮอดไอ้ปตทบ้านโพนนี่ล่ะ เส้นมาจากสมเด็จ นะครับ ไปเบิ่งเมนูเพิ่นครับ นี่ อาหารตามสั่งก็มี ลาบเป็ดลาบเป็ด อืม ส่วนครับ เกือบแม่นกายล้านกันยังวะ ห้วยทุ่งลาบเป็ด ร้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีดีครับพี่น้อง อิหยัง อิหยังก็ เมนูวันนี้พรุ่งนี้อย่ามานะครับอันนี้เฉพาะวันนี้นะครับ มีลาบเป็ดนะครับอ่ำเป็ดนะครับ ต้มเป็ดทอดหัว ทอดหัวท้ายนี่เป็นยังไงเนาะครับทอดหัวท้ายเนี่ยดากมันนี่บ่ครับ โอ้ชื่อดีเลยทอดหัวท้ายไปสั่น อืมนะครับ อ่าอ่าอ่า ไอ้ คุณแม่เพิ่นกำลังจัดการให้อยู่ครับเดี๋ยวถ่าจะข้าวเด้อผู้ใดอยากก็ได้การที่กินอาหารแซ่บๆต้องถ่าตัวมันจังสิอยาก อยากได้หลายมันจังแซ่บหลาย ของล้างมือเพิ่นก็จัดเป็นสัดเป็นส่วนดีดีสะอาดสะอ้านครับ ทอดผ้าเช็ดมือให้พร้อม ห้ามเอาไปเช็ดหน้านะอันนี้ผ้าเช็ดมือนะ แล้วที่สำคัญครับนี่ ห้ามบ้วยน้ำลายลงอ่างนะครับ ปรับห้าร้อย เออดีเนาะ อันนี้เพื่อนบ้านอิหยังครับผม บ้านใหม่ บ้านใหม่ชัยมงคลคำม่วงเนาะ ครับผม อืม แขกคนหนึ่งครับผม
บ่แม่นแขกเด้อ
แขกก็อ้วนครับแขกกินนี่กินแต่น้ำโคกนี่แขกนี่
กับสี่
อืม
สาม
ร้านกับบ้านๆเฮานี่แหละครับอยู่
แต่จะ
ใต้ตารางเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ ห้องน้ำด้านหลังนะครับ จักผู้ใดหรอกเป็นพี่น้องมาได้แล้วเรียบร้อยครับลาบเป็ดห้วยทุ่งห้วยทุ่งลาบเป็ดนี่ เมนูเราเลยไปเสิร์ฟลูกค้าก่อนนะครับผม
ค่ะลูกค่ะ
ค่ะคุณหญิงมาแล้วค่ะ
อ่าไม่ทราบว่ามีพิซซ่าไหมคะ
พิซซ่าไปไปกินร้านอื่นค่ะ
พิซซ่าแบบว่าใส่กบด้วยค่ะ
ไปกินร้านอื่นค่ะอย่ามากินสแต็กร้านนี้
ใส่ใส่ขี้ไหมคะกบ
อ่ะ
นี่ครับ เมนูแรกมาแล้วเขาทอดปากเป็ดเราทอดรวมพร้อมนี่โอ้ของแท้นี่ทอดใบบักหูด
นี่ทอดแบบพริกแห้งนะคะทุกคน
เออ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 เอาเอาเอา
เอาพี่ขึ้นที่สองหน่วย
นี่นะครับนี่มาแล้วครับลาบเป็ดมาแล้วมาแล้วลาบเป็ดลาบเป็ดกับตำบักฮงอู้ใส่บักกอกพร้อม
สุดยอด ประกอบจากถาดก็ได้ได้เลย
กระปูดองก็มีนะคะ
อืมนี่นี่หอมลาบเป็ด
เอาออกอยู่บ่ค่ะพอดีเลยเลย
หอมลาบเป็ดเออซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ
เออพอดีก็ได้
ลาบเป็ด
ว้าว
อุ้ยกระปูดองเลี้ยงอุ้ยเขาจำเลย
ว้าว
กินท่านหมูบ่เนาะ
กระซังทับทิมเหรอ
ต้มมาเนี่ย
หอมตำปลา
ต้มเป็ดต้มเป็ดต้มเป็ดขาดบ่ได้เมนูลาบร้านต้มเป็ดต้มหยังนี่ก็ต้องขาดต้มบ่ได้นะครับ ลองคอ
ครับถั่วสุดยอด
นี่ มาเอามารีวิวกันกินก่อนมาอ่าเดี๋ยวสิมาชิมของเด็ดของร้านนี้ที่ต้องแนะนำเลยครับ
ป้าผักกาดหิน
นี่นะครับ อ่าทอดทอดรวมเพิ่นบอก แม่เพิ่นบอกทอดรวม อืม เอาแบบว่าตอแหลกะแซ่บมันตอแหลก็คือแซ่บแซ่บอืมหัวเพิ่นเนี่ย
หัวเป็ด
ขันของแท้เนี่ยคือมันต้องกรอบตั้งแต่พี่เด้นั่น นี่ โอ้ย อืม
เอาเอาละ
พอดีเขาก็เดี๋ยวมาสดลาบเป็ดฮ้อนๆกับยามหนาว
หำ
เอาไว้ใกล้ฟังเสียง เดี๋ยวรถไปก่อน
ลีลา
โอ้
หำเบาตี้มาคอนฮอน
รถไหมอือหือเข้มข้นอืมสุดยอดพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้แซ่บของเพิ่นอีหลีเว้ยอือหืออืมอืมมา
มะเขือคุ้มไหมเนี่ย
ป๊าดคือกินโพด
อืมอืมอือหือ
ได้เอาเลย
อืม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 
อืม
ฟังเสียงใบบักหุ่ง อืม อืม อืม
ถั่วปรุงเคยกินบ่
อุ้ยคืองามแต่ว่าเอ้าขาวพอเป็นนั่นโทรศัพท์
ลองวิดีโอคอลบางนึงอ่ะติ
สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะทุกคนบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าแบบนี้บ่เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งว่ากำลังกินข้าวกับหยังนะคะ ถ่ายไปเลยเด้อเนาะตอนแรก มีลาบเป็ด ตำบักหุ่ง ต้มเป็ด ทอดเป็ดนะคะทุกคน มื้อนี้เป็นเมนูเป็ด
ถ่ายมาเถอะไปสิได้
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะ
แบบคือแบบว่า
นี่กรอบๆเลยนะคะ
อืม
ถ่ายลงไป
อืม อืม อืม
อืม ได้ตรงนี้นะ
อืม
อืมมันบ่ได้กินยากนะ เดี๋ยวกินไปหมด อืม
อืม อืม
มันมีจักดอง ดองเดียว ปูเลยกินปูหน้า
หาขุดบ่ ได้หาขุด
โอ้ยอมอีหลียอมมันก้นกับปูนี่เด้อ
โอ้ถูกหม้องบ่
มันยากโพด
อืมถูกหม้องน่ะแต่ยังว่ายายอยู่แต่ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนาเนาะมันบ่แปลน อยู่นาน่ะ ยายนั่งอวยจั่งซี้ล่ะเบิดมื้อบ่ได้ไปไส รูมันหลายหลาย อั่นมันบ่มีเคมีเนาะมันก็ลงมาอยู่หั้นเบิด
อ้าว <coughs> เนี่ย ได้เครื่องทางแล้วครับบัดนี้ได้เครื่องทางแล้วอ้าว
ซื้อกิน
ลงสีก็เริ่ม หมอยลงหมอยลงแล้วลงสีตอนที่แรกอะ
ประมาณนั้นสู้ซ้ายสู้ซ้าย
น้ำเอาน้ำเอา โอ้ยลูบท้องเลยแงนท้องแล้วบัดนี้กินหลายหลายแต่ที่เกี๊ยวเนี่ยบ่ได้กินเพราะมันเผ็ด เกลี้ยงตับ เนี่ย
แต่กระดูก
มีโอกาสผ่านไปผ่านมาเส้นนี้อย่าลืมครับ
เออ
ห้วยทุ่งลาบเป็ด แซ่บ